Let me show you how to add to them.
ก็เมื่อกี้ ไม่รู้กดอะไรแต่ว่าก็คือมันประมาณว่ามันสอนเราครับว่าต้องทำยังไงอะโอ้
With each tatau, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas.
มี มีเรียน skill ด้วย
Now, I will teach you the takedown.
บ้า มี skill takedown ครับ แล้วก็ก็คือกด F เพื่อฆ่าศัตรูอย่างเงียบอย่างเงียบๆนะ แล้วก็มีโยนระเบิดอะไรไม่รู้อะ <laughs> เราเราเราเรียนเราเรียน skill take แล้วก็มี sprint slide ครับ ก็คือการสไลด์แต่เราเอาฆ่าคนอย่างเงียบๆดีกว่า เอามันต้องอ๋อมันต้องฝึกหรือเปล่าวะกูจะเรียนยังไงเนี่ย จะเลือกเนี่ยอ๋อ เรียน
It is done.
เรียน ครับ
As you become stronger, with each new skill you learn, the tatau will grow.
โอ้มีการเรียน skill แล้วก็เอา
Choose another.
skill สไลด์ครับ เพื่อความ ล็อกครับ
You have done well, Jason.
ชาวล็อกเราสไลด์ได้อะเอ้ย tattoo ขึ้นมา
The tatau.
โอ้พอเราเรียน skill แล้ว tattoo จะขึ้นมือครับ โอ้เกมนี้ล้ำว่ะ
Driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell?
เอา
Lisa!
อยู่ดีๆเราได้ยินเสียงลิซ่าครับ เพื่อนสาว เราครับ
We have to get her back.
ต้องไปเอาเธอขึ้นมา
Come, follow.
งั้นตามมาครับ อีเดนนี้คุกกี้นะคะเราไปแล้วเฮ้ยลุงเป้าเปียก มันไม่ได้เป้าเปียกหรอก มันเป็นแสงแล้วเงา โอ๊ยกระโดดขึ้นไป อ่ะแล้วก็นั่งครับ อ่ะ ไปเลย เอ้ยนั่งถูกวิธีป่าวะเนี่ยทำไมมันไม่ไปวะเนี่ย อ๋อก็ก็ขึ้นมานั่งแล้วนี่ไง ไปดิ อ๋อ ต้องไปนั่งตรงนี้นั่งคน นั่งที่นั่งตรงนี้ครับ <laughs> นั่ง นั่ง อ่ะ โอเค let's go ครับ ไปเลยครับ
What's this outpost they've taken Lisa to?
เยสลุงแกขับ
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
แล้ว ก็เห็นลุงแกขับไอเ ขาเรียกว่าอะไรวะ
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
ขับ ควบคุมพวงมาลัยพวงมาลัยตั้งแต่ รถจะไม่สตาร์ทแล้วนะ
So we're heading into a fight.
ไม่รู้จะรีบไปไหนนะมา
Yes, a worthwhile one.
นะ
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
ที่เราจะไปข้าง หน้านี้ก็คือไปช่วยลิสโอ้กวาง
We are at war with
กวาง กวาง
Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
จะฆ่ากวาง ไง
We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer.
อ่า
This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior.
ก็คือเหมือนกับพวกนี้เขากำลังมี ปัญหากับพวกวาร์อยู่นะครับ คือ ว่า วาร์มันพยายามจะยึดที่อะไรวะนะ
Who's in the truck?
นั่นใครอะ
Rakyat warriors, the true Rakyat,
ลักขยัตโอ้ไอพวกลักข ยัตไอ
who live at the heart of the island.
ลักขยัต โต
The Tatau will help them to trust you.
พวกเราปะวะลักขยัต
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
ลักขยัต
My brother.
ฉันไม่รู้ ฉันต้องการแค่ ช่วยเพื่อน
This is the only way to get them back alive.
ฉันนะ แล้วเราก็ต้อง
You escaped the slave camp.
กลับไปได้กวาง
You survived. It is time to fight.
โอ้ยเวียน หัว
We are all equal, Jason.
ขับรถดีๆ เดี๋ยวลุงผม
The difference lies in those who do not act.
ผมจะมอรถแล้วเนี่ย
That is the difference.
มาฮี มีแพลนแทตอรี่ครับ
All right, let's do this.
Like you,
ลง
I was once a stranger here.
อ่า ผมก็มีปืนกัน
You are not alone, my friend.
นะ
My friend.
พระเอกครับ
We will wait
ไม่จำเป็นต้องมีปืนใหญ่ๆครับ ใช้แค่ปืนปืนพกอันเดียวก็อยู่ได้ทั้งเกมครับ
Dennis has given you the tatau.
เฮ้ยนั่นมันใครอะ
Now you must fight.
อ้าว eliminate
You can attack them quickly.
elim
Pick them off from a distance.
Eliminate กำจัด
eliminate all pirate in the in the outpost ครับ ก็ต้องรีบไปครับ
ที่ไป
ฆ่า
ฆ่ามัน
ฆ่าโจรสลัด โจรสลัดผักนะเนี่ย
Coming.
ร้านเปิดร้านสลัดที่นี่ครับพวกเป็นเขาเรียกว่าโจรสลัดครับ มันขโมยทุกอย่างครับเพื่อเอามาทำสลัดนะ เราต้องเข้าไปแอบเอาสลัดมันมากินด้วยวะ ชอบ สวัสดีเพื่อนฝูง แล้วแต่เราจะเราจะดูได้ไงว่าว่าว่ามีใครบ้าง หนึ่งศพครับ ก็คือถ้าเกิดเรายิงปืนขึ้นมานี่คงจะซวย นี่เสียงหมา หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า ต้องดูก่อนนะว่าที่นี่ที่นี่มี อะไรบ้างนะครับเพราะว่าได้เตรียมตัวถูกนะ อ่าหนึ่งคนครับตรงนี้ เราต้องไปจัดการไปคิวทีละคนไอ้นี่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 แหละ อือซ่า เนี่ยมานี่ ลากลากศพได้ป่าวะ ลากศพไม่ได้ครับแต่เราได้ปืนปืนมาแล้วล่ะ เอาปืนพกตู เอากูปาระเบิดกูมัวแล้วอัก
เยี่ยมเลย
เออกดปาระเบิด
ไม่ระเบิดใช่ไหมระเบิด
ระเบิดแล้วทำไมมันไม่มาวะ เฮีย มายังวะ เฮ้ย เฮียหมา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 
Lisa, I'm here!
แม่งโหดว่ะศาสตร์ เอ เค ใส่หมาครับ ตายไปหนึ่งตายอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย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  โอ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า โอ้อะไรวะโทรศัพท์เข้าครับเลยต้องมาอัดกันใหม่แล้วก็ปรากฏว่าหนึ่งศพเลยครับทีเดียว <laughs> มันก็คือการตายครั้งแรกครับ <laughs> ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกครับ
Lisa, I'm coming.
ฮะลิซ่าฉันมาช่วยเธอแล้ว รถคันนี้น่าน่าขับนะ ต้องค่อยๆไปใหม่นะต้องย่องย่องเบาอะ เฮ้ยได้กระสุน ว่าแต่ เก็บปืนเก็บปืนเพิ่มยังไงหรือว่ามันมีมันให้ใช้แค่ปืนเดียววะ ปุ่มไหนวะเนี่ย อ๋อ กดตัว Z ดูกล้องถ่ายรูปอะซูมอิน อ่าแล้วเราจะเทคถ่ายรูปได้ด้วย แล้วก็จะล็อกยังไงอะล็อก อ๋อไม่ได้ล็อกครับมันทำให้เราเห็นว่ามีใครบ้างเท่านั้นเองเราก็จะดูว่ามีใครบ้าง หลบหลบหลบ แล้วค่อยไป ภารกิจนี้อีกยาวนานครับ เราต้องมาให้ครบทุกตัวก่อนนะ โอ้มีหมา ไม่ใช่หมาหมูนี่ว่ะ โอเค เป้าหมายมีทั้งหมดครับห้าคนนะ เราก็จะเก็บไปทีละตัวแล้วกัน เดี๋ยวมันเดินมาละเดินมาละเดินมาละ อ่าเดินมาแล้วครับรอไอ้นี่เดินมาก็จะไปเสียบคอมันนะ เฮ้ยจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็น ในนี้มีหมูหนึ่งตัวนะ ได้ยินเสียงเหมือนกับมีหมาด้วยที่นี่ อ่ะเราต้องไปแบบได้ยินเสียงหมาจริงด้วยไหมต้องไปอย่าง stealth ครับ stealth stealth ก็คือซ่อนตัวไม่ให้มีใครเห็นนะ stealth
แล้วเหมือนกับสเต็กหรือเปล่า
มันไม่ใช่ stealth ครับเราคือสเต็กครับโอ้ยสเต็ก สเต็กลุงนวด
แย่ อย่าไปพาดพิงชื่อร้านเขาสิครับ
โอ้ยสไลด์ ไม่ไม่ อุ้ยยิงเสียงหมาเห่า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 อีกแล้ว เอาไงกับหมาดีวะ
ฆ่าทิ้ง
แต่ค่าที่มันก็เสียงดังดีวะ
เอามีดเชือด
เย้ผมยิงหมาตาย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 เย้เย้เย้ มาเลยครับ เย้มันปล่อยหมูป่ามาแล้วครับ เชื่อมปาระเบิดว่ะ โอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว มึงจะสไลด์ไปไหนมึงจะสไลด์ไปไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยหิวหิวหิวอ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ เดนิสมันบุกเข้าไปแล้วครับพวกเราเพื่อนเรามันตอนนี้มันถูกทะลวงเข้าไปแล้ว ทะลวงไม่หยุดยั้งเอาระเบิดไปแดกครับโอ้ย ฮู้ ขึ้นมาแล้วลิซ่าโอ้ยหมูหมูหมู หมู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  โอ้ยเจ๊เจอวิ่งตามหมูมาเจอคนครับ เดี๋ยวไปอีกหนึ่งศพ อีกหนึ่งศพครับ อ่า มีอะไรให้ขโมยก่อนนะเราไม่ต้องสนใจคนครับเราปล่อยให้คนแม่งยิงกันไปเราก็จะมาจัดการ เปลี่ยนปืนไงวะ เปลี่ยนปืนไงวะเนี่ย เอา mission fail เพื่อนเราตาย เอ้า มีหมูหก เจ็ดแปด โอเคครับ เรารู้ทุกคนแล้วเราก็จะจัดการ เอาระเบิดไปกินน้อยหนาไปกินน่ะน้อยหนาไปกินโอ้ย ตายไปสองเลยทีเดียว โอ้ยมาแล้ว เร็วๆรีบๆมารีบๆมาโอ้ยปาระเบิดใส่เพื่อน <laughs> โอ้ ยิงหมาตายครับเดนิสโรเจอร์ช่วยกูด้วย นะเพื่อนเราจะบุกแล้วทะลวงไม่ทะลุยังไม่หยุดยั้ง บุกทะลวงเข้าไป บุกเข้าไปครับ โอ้ยยิงมั่วยิงยิงมั่วแล้วโอ้ยยิงฉีดฉีดอ๋อโดบยา โอ้เย่ ว่ายิงมั่วมากเลยอีเดนิสโรเจอร์มึงใจเย็นเดี๋ยวเข้าไปลึก เอ้ยเอ้ยเสียบคอแม่ง ไอ้เพื่อนเรานี่ว่ะเชี่ยเสียบผิดคนไม่รู้แล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้ยชักปืนชักปืน โอ้ยชักปืนอยู่ใจเย็น เอ้ย อ๋อ คิวครับว่ารักษาตัวเอง ปุ้งปุ้งเนี่ย โอ้ยึดได้ทันที เฟลไปสามทีให้ตายเถอะ มามามาปืนใหม่ครับต้องเก็บครับ
Lisa, where are you?
เยสนี่มันเอครัวนี่หว่าเอเคครับ เอ เค เข้าครัวเป็นเอครัวปืน เอ เค นั่นเองครับ เอ เค ใช้ปืน เอ เค ครับ อ่ารู้สึกว่าตัวนี้จะมีหมูนะ เราต้องไปไป ไปเอาหมูก่อนเอ้า
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone!
ลิซ่าออกมา
You're safe now!
แล้วมันจะ อ้าว
She's not here.
ไม่อยู่นี่
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What?
เอ้า
She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
เอาเขา บอกว่าลิซ่าหนีไปเองครับ
She escaped.
เธอหนีเหรอ no
Jason, you are worthy of the tattoo.
no โอ้ยแทททูขึ้นปาก
Worthy to walk the path of the warrior.
<laughs> สงสัยมันจะ skill เยอะเนี่ย skill เยอะจัดครับ เกมนี้ยิ่ง skill เยอะยิ่ง tattoo ขึ้นหน้าครับแบบรอยสักใช่
We found one of your friends at the colonist's house.
ไหมไอ้เมื่อกี้แม่ง tattoo ขึ้นปาก skill เยอะแง่ เลย
Doctor Earnhardt to the west.
ต้องไปเรียนรู้จากพระอาจารย์แล้ว ครับเนี่ยพระอาจารย์
But do not worry, it is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others.
อ๋อ
I will radio you if we hear more.
เป็นว่า สำเร็จครับสำหรับ อันแรกนะเราจะทำ อันต่อไปเลยแล้วกัน
Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
เพื่อความรวดเร็วครับ ไปไหนกันนะ เฮ้ยรอด้วยด้านในรู้สึกว่าด้านในจะมีของอ้าวแบบนึง ด้านในจะมีของให้เราทำครับ มีหมูแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะ take memory card ไปเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวอีก อ่าซื้อกระสุนได้ด้วยนะ อ้าวซื้ออ้าวอะไรเนี่ย ซื้อ shotgun ครับอยากได้ sniper ครับ มีตังค์ห้าร้อยนี่ซื้อได้ปะวะ sniper โอ้พันหนึ่งครับ ไม่ซื้อแม่งละ ทำไมกูต้อง gun for sale self service บริการตัวเองบริการตัวเองกูไม่ซื้อก็ได้มั้งกูหยิบเลยดีกว่ามั้งอ่ะไปต่อไปต่อครับไปต่อ แล้วต้องไป เขาว่าที่นี่มีหมูครับ มึงมึงหมูแถวนี้เหรอมึงมึงหมูเหรอมึงหมูเหรอหมูเหรอหมูเหรอเมื่อกี้เห็นหมูหนึ่งตัววิ่งเข้าไปในนี้ อ่ะไม่มีครับ เฮ้ยหมูมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่เห็นละหมูมึงหมูเหรอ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  น่ได้หนังหมูมาฟรีๆครับ เห็นหมูหนูไหมเห็นหมูหนูไหมเห็นไก่ด้วยไก่ครับ ไก่ครับอย่าให้เหลือครับ <laughs> เฮ้ยอีหมูอีกตัวนึง ฮึ ฮึ ฮึเฮ้ยอันนี้มัน คุณคุณพี่ skill skill สูงนี่ครับโอ้พี่เปาเปียกอะเนี่ย อุ้ย <laughs> เอ็งตกใจ พี่เปาเปียกครับ พี่ครับ พี่สอน skill ผมหน่อยครับผมอยากมีหนวดแบบพี่อะผมอยากมี tattoo ขึ้นปากอะ คนพี่สวยนะครับ หมูหมู อันนี้มันหมูอะไรมันหมูพันดาเรียกว่าอะไรดาดาเมเชียนป่าวะ หมูดาเมเชียน หมูมันดาเมเชียนครับอันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับเอ้ยเราต้องเลี้ยงไว้สิ ไม่ดีกว่าเรายังไงเราไม่คงไม่ได้เจอกันอีกนะหมูลายดาเมเชียนครับ ช่วงเอ้ยยังไม่ตายเหรออ๋อตายตาย อืม อ่าก็เอาหนังมันมาครับหนังหมูหนังดาเมเชียนนะ อ่ามี map ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นภารกิจนะ แล้วก็ภารกิจ ยังไม่อยากทำทำ quest quest หลักก่อนดีกว่าครับ ให้เราไปหาด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์อะไรวะ ว่าแต่ดูดูยังไงว่าเราทำ quest หรือหรือว่าฮะ วากาวากะเย่เย่ ไปว่าเราไปทำ quest นี้กันครับ quest ฆ่าคนนะ อ่าโอเค บอกว่าให้เราฆ่าฆ่ามันด้วยมีดนะครับเราจะไปจัดการ let's go รถนี้มันทำไมกระจกกระจกราวะเฮ้ยโอ้รถนี้นี่เพื่อออฟโรดครับต้องไม่อยู่บนถนนครับ ถ้าอยู่ถนนมันจะไม่ใช่ออฟโรดโอ้ย เอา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  เอา เอาเอาเอาขับหนีดีกว่าไหม โอ้ยหิว หิวหิวอยู่กูหิวอยู่ กูหิวอยู่กูหิวอยู่กูหิวอยู่ไอ้เหี้ย ต้องฆ่ามันโดยใช้มีดนะ สะพานนี้ก็คงต้องจบกันที่ quest นี้แล้วกัน ถ้าเกิดทำได้จริงๆนะ ตอนแรกต้องอ้อมครับ อ้อมครับ อ้อมโอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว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  เราต้องเหลือไอ้บอสใหญ่ครับ ไอ้สาดกระสุนมั่วแล้ว โอ้ย headshot ไปอีกหนึ่งคนครับแล้วก็ตอนนี้เหลือแต่บอสป่าวะ ตอนนี้คือเราจะทำยังไงกับไอ้นั่นดีครับมันบอกให้เราฆ่าโดยใช้มีดนะ ฉะนั้นเราก็ต้อง ตบตูดครับโอ้ยโอ้ยมันเห็นแล้ว เราต้องค่อยๆไปครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดต้นไผ่ครับต้นโอ้ยเหี้ย โทษทีครับ ต้องค่อยๆไปแล้วก็ ไปตุ๋ยตูดมานะ ชุบ อ๋อ มีน้ำ ลงน้ำครับ แล้วก็ รอ รอมันมาตรงนี้ครับ เราก็จะ จัดการแดกตูดมันครับ มันจะมาปะวะ
Get a grip. You're just
ข้าไปใช้มีดใช่ไหมกูมาแล้ว ไม่ต้องรอนาน ไอ้สไลด์พลาดสไลด์พลาดเออเออเอ้ย เย็ด โอ้ โอ้สำหรับ quest wanted นะครับ เราก็สำเร็จไปด้วยดีแล้ว อ่ะบอกให้เราเลย go talk to ด็อกเตอร์ Earnhardt ด็อกเตอร์ Earnhardt อยู่ไหนวะแม่ง fast travel แล้ว